คุณผู้ชมคะใครที่ชื่นชอบซีรีส์แอคชั่นแนวสืบสวนสอบสวนไม่ควรพลาดเลยนะคะกับเรื่องนี้ค่ะ Happiness คนคลั่งโรคมรณะนะคะที่ทาง MONOMAX จัดมาให้ได้รับชมกันแบบรวดเดียวจบครบทุกตอนเลยค่ะ
คิดว่าคนร้ายทำอะไรกับคอเขาครับ อะไรวะนั่นน่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้พาเขาออกไป
มันเป็นอะไรเนี่ย
ใครจะไปรู้ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น
เป็นซีรีส์ที่ทันทุกยุคทุกสมัยนะคะแล้วก็เป็นกระแสที่ถูกพูดถึงมากที่สุดค่ะสำหรับซีรีส์เกาหลี Happiness คนคลั่งโรคมรณะที่ผู้เขียนบทเชื่อมโยงกับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันบวกกับจินตนาการการสร้างเรื่องราวให้มีเนื้อหาเข้มข้นผ่านการคิดค้นดัดแปลงตัวยาแล้วก็ทำให้คนเนี่ยกลายเป็นซอมบี้นะคะกับเรื่องราวของยุนแซบมตำรวจหญิงหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่อยากจะมีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเองจึงได้ไปขอร้องให้เพื่อนสมัยเรียนอย่างสายสืบจองอีฮยอนแต่งงานกับเธอค่ะเพื่อที่จะได้โควต้าที่อยู่อาศัยสำหรับผู้แต่งงานใหม่หลังจากได้ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ได้ไม่นานนะคะก็เกิดเหตุการณ์โรคระบาดครั้งใหญ่อพาร์ตเมนต์เนี่ยกลายเป็นเขตกักกันโรคค่ะนำแสดงโดยนางเอกมากฝีมือฮันฮโยจูและพระเอกเจ้าบทบาทพัคฮยองชิกนะคะรับชมแบบรวดเดียวจบครบทุกตอนทั้งภาคไทยและก็ซับไทยได้ทาง MONOMAX ผู้นำดูหนังออนไลน์แบบถูกลิขสิทธิ์ค่ะ